สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน อ้าพี่น้องเอ้ย
พี่พี่ห้ามห้าม
น้องเยี่ยมโซฟีมือตำมะคุงตอนเช้าพี่น้อง เอา บ่ทันเข้าตาที่เนาะ <laughs> มื้อนี้น้องเยี่ยมคือบ่แต่งหน้าวะ
โอ้ยหากระตื่นนอน
หน้าสดพี่น้อง
หากระตื่นนอนแล้ว
อ้า
ตื่นแต่สี่สี่โมง ได้ไปเมื่อเขาเทือนใช่
พี่น้องเอ้ย สงใจว่าความจริงเยอะนี่วะ <laughs> งามมาดีว่ากระเทียมใส่แล้ว
เสร็จแล้ว
ใส่ละลายแหนมจากหมูโปกนี่ ทิ้งน้ำ
หากระตื่นนอนมาสั่น ให้เป็นความจริงเลย
อืม สากับพี่น้องเอ้ยผสมน้ำผสมเนื้อ สาวจ้อยสากใหญ่ๆเด้อเฮ้ย สากใหญ่ๆเด้
เอาบูบูบูไม่ใหญ่
อ้าว ถามหาสาก
โอ้โห ทางยังไง
กินแล้วนี่ย่ำมาหุงไว้อีกได้อนี่น้องไอ้แคท
เธอเจ้าข่าว
แม่นบ่ มันเบิดเลยได้นี่มาหุงนี่
หาตำ
หาหน่อไม้บ่ ไปทางใดทางหน้าข่อยบ่ หน้าข่อยแล้วก็นำไปให้บ้านลาย
ก็ได้อันยกเทนก็ได้ประเทศ
เออไปหาหลายคน
แม่กอนี่นะ
มันมีบ่
ยางหน่อไม้
เออคันมันบ่อึดก็หาทางนี้ดิ
จอยไปหามาใหม่นะแม่ เออ อะไรมองหา
เอาเล่นอีกแล้ว
เอาเอาโป๊กอีเละอันนั้นก็ได้
เออ
หามีดได้เนาะ
เอาเราว่าสิเขากินข้าว มาเต็มหมดเลย เอาแต่ง่ายไปอีกเลย
หาผ้าใหม่พอ
หาผ้าใหม่
เอาน้ำมาอีกบ่
เรากินน้ำข้าวโพด
แม่น้องดำน่ะน้ำมาอีกเลย
นะค่ะโป๊กสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
บอกเขาพาปุ๊บอีกที่แต่ละเขาปุ๊บเพิ่น
เขาอาจารย์ค่ะปุ๊บ
เนี่ยนานบ่
อย่ามีผู้นำเด้อ
อืม
พอดีสิกุยน้ำอันกอดคอน้ำลังมา
สบายดีพี่น้อง
ปาเตอร์กินข้าวแล้วบ่เป็นห่วงปาเตอร์เดี๋ยวนี้
ยังจะว่ายังวันหนึ่งเนี่ยบ่ให้ไปน้ำบ่
ยังบ่
จะหน่อยอัน
เอาแน่แน่ กินข้าวบ่ ยัง
ยังบ่
กินในในตะเวนก่อน
มึงดูป่ะลุงได้จะว่าอันนี้ป้าไม่ม่านอันนั้น
เออ
อุ้ยปวดสิบะก็บัดนี้แล้ว
บริตนกันสักดิ
เอาเอามาอันท้ายเอาผ้าโป๊กก่อน
มันมันบ่ได้ม่านบัดนี้
ขนาดรับบ่มานนะทอกก็ยังสำนี่
มันหยอกมันหยอกล้านผ่านลุง
อ้าว
เพราะว่ามีแหละคนหนึ่ง
มาทางนี้ก็ปรุงเลยใส่ยังแน่เลย
มีติ
มะนาวน้ำตาล
อย่ามันพอมัน
มะกอกเด้
ใช่หมกนาว
ใส่มะนาวแทนบ่
นี่ใช่จอง
มักเล่นเบิดบ่น้องเยี่ยม
แม่น เบิดหรือบ่เบิดก็บ่ฮู้
คือเห็นสองหน่วยน้อยๆอีกเหมือนอยู่ทางน้ำแข็งพู้นบ่
ไปเบิ่งค่ะ
โอ้ยหูจักว่าดีมันก็กดเลยแห้งๆแล้ว
มักเล่นเบิดตัวไอ้แคท
โอ้ยเด้อแบบนี้ปฏิยะนั่น
ไม่
เรียนเบิดจะอ้ายแล้วสิขึ้นปักซองแล้วกินเขาวแล้ว
อ๋อ
เล่นเบิดจะกินลงน้ำลังเฮ้ยหมกเล่นนะ
มื้ออันตอนเพลจะกินลงบ่
อืม
ทานข้าว ครับบอกค่ะสวัสดี
ไปเฮ้ยบอล
นี่
เอาบอลคนบ้า
มาคู่ของเฮากับพี่น้อง
เร็วนะตำลึงนะ
ย่ำแต่เมื่อวานนี่มันเลยอยากดำเนาะ
ครบแล้วเฮ้ยบัตรนี้เฮ้ย
ยำแต่ คำวาน
ครบแล้ว
แล้วต้อง ฮะ
ครบแล้ว
ตำหุง บอกคอแต่มันหลาย
ใส่เอา
ตำมะคุง
คน
พอแล้ว
ครับแล้ว ยัง
ใจด้วย
ใส่แป้งนวลเนาะเอาให้โพดบ่จัก
เราต้องไปทำหุ่นก่อนวะ
อ่อนโพดบ่
อืม
เอาอีกดิ
ลองอย่างฮะ
ปลาแดกอะ จางน้องเยี่ยม
โอ้ยตำหุ่งได้อย่างตำหุ่ง
กินโลดกินโลดขอที่ต้อง
จาง
ไม่ดอกครับ
ได้กินกะฮู้
ก่อน
ไปอีกได้
เราได้ลูก
อ่ะบ่ซีมอลีติ
อ้าวบอกก็จ้าง
เสือดังข่อย โอ้ยนางแหม่แหม่มันกินบ่ถนัดเด้อ
มาไหม
ว้าบ่วงหา
ปาละปั้นได้แล้วปะ
ได้ครับ
ร้านสิขาป้าป้าสิขาร้านและคน
ยังหมดทาน
มาปะละปั้นได้แล้วปะ
บ้านอยู่กลาง
เออ
เด้อคนนี้
เดี๋ยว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 
น่ะ มาโกเพลงป่าอยู่
อย่าง
ทางนั้นมาโกเพลงแม่หย่ามันจะมาโกเพลงป่า
สิยะ
แจ็คพี่สร้างเพิ่นผู้อันนี้กะ
เออ
ทำป้าซื่อๆปันสิยะอันนี้
เออ
ฟ้าบอกเขาที่มาบอก
<laughs> แม่ปุ้งบ่กินติข้าวนี่
นี่นะถ้ามันเบิดมันเหมือนกันเลย
กินปลาลุง
ได้แล้วบอก
พอ
มันสิเบิดมาบ่ละ
เดี๋ยว
ย่อก้น
มาตรงล่างมาบอกมาปั้นไว้
อืม
ปั้น
มาซิมมาซิม
เอาเอา เออ
จับกับนายจะเล่นไป
น้องเยี่ยมขาดเฮาบ่ได้อะลีแม่นบ่ อืมมาเผ็ดแท้
มันได้ประเภททิพห้าทิพห้าเห็นบ่เมื่อคืนนี่นะ
ได้แล้ว มาไหม
เพชรเงี้ยค่ะเงี้ยหมอก ถ้าจอยบ่ใส่ของพริกนะ
จางเข้ม จาง
อืมอืมเสด็จปุ๊บปุ๊บ
โอ้ย
เผ็ด
ปุ๊บน้ำลายแตก
เฮ้ยมึงตามไปพวกมึงกินนะมันจะหาย
เออ
ใส่อีกน้อยหนึ่งด้วยบ่ใส่หลาย
เมื่อคืนได้ใช้จอยต่ำเพชร
ใส่อีกบ่
ฮะ
ตามไปพวกไอ้กุ้งกินนะอู้ยมันแบบ เราจะตายเลยเฮ้ยมันว่าแต่เมียมัน
ผงนัวลงอีก ป๊า
ถ้าจ่อยเห็ดแต่ปล่อย
ดเด้อ
โอ้ย
มัน
ขึ้นหักหัวเขาผมขึ้นเนี่ย
อืมน้ำตาลลงอีก
เออ เยี่ยมกินเสียงเห็ดว่าเห็ดว่าอยู่
เพชรกินได้นี่นะเพชรลี
เพชรนี่
ป๊าดเถอะออกหูเลย
อืมใช่
พอ
เออ
อืมออกหูเลย น้องเยี่ยม
เดี๋ยวก่อนจะ
เผ็ดจี๊ดจ๊าด
จนซื่นนอนคนแหละ เจ๊จอยยังคืน
เอาเอา
บ้าโถขึ้นหูเลยน้องเยี่ยมเลย
เอาน้ำขึ้นเอากิน
อืม
เอาไปแล้วผัก
จานเนาะ
เจ้าเจ้า
อีเธอแพ้พายผ่านบ่าเต็ง
เขา
เออ
เลยนี่ว่าโห เอาไปฝากไปยังไง
โอ้ยตำหูกูอยากได้
มึงคือบ่ตามเลย
เออ
ถ่ายชาวจอยกินอิ่มอย่างนั้นเอามาเสิร์ฟ
อืมจะจอย
ตัวนี้กำลังสั่น
เอาอยู่บ่พาทางไหนตำบักหุ่ง
เอาว่า เอา
แต่ว่ามันทำให้พูดอีกแล้ว
เอา
ถามมาแล้ว
ทีนี้ก็เลยใช้กัน
ครับเหรอ
ป้าเลยพาไปพูดไม่ได้ใส่บาตร
นั่นแล้วเออ
เดี๋ยว องค์ยิงจ่อย
ทานเอาลงนี่เนาะ เอาค่ะ
มา
เอาเออแหงเงียงน้ำเออ
ของเห็นเอามาทางเหนือกับเหงียงมาทางนี้
อืม
เอาไปติ
อันนี้มือ
ใจเด้
มือบ้านเธอเลย
ตัดออกซะเออ
รวมเลยได้ทาง
เออเออ
มันจะพ้นยังมาบวช
คืออะไรครับ
กินกิน
มามา
กินเฮ้ย
อ๋อ
เดี๋ยวตั้งเป็นของ
มาเป็นมา
มายังไม่ใช่
ใครแต่มีแดดเลยเนาะ
ตาแดดด้านหนาว
คือแพมาแล้วมันคือผาภาพแต่ของไว้อยู่น้ำผัก
บางคนกระแดดออกกระตุ้มผา
หนาว
หาแพมาเสาเอาแพไปใส่
ไปยังมา
อุตส่าห์อุตส่าห์เสื่องไว้ในเสือข้างนี้เพก็ได้ได้
จอยมันเดือด
ฮะ
เพราะว่ามันกองขาบ
เจ้าของยันหนองประจัก
ได้หรือว่า
ด้านไปซังตื่นนอนแล้วก็พับไปกับเสือเสือแขนยาวดิ แล้วก็ไปหาหนึ่งข่าวหนึ่งน้ำมาซะดิ แล้วล่างหน้าล่างตามาหาแพก็อยู่
นั่นนั่นก่อนหมูได้ฮะ
อืม
เอานอนก่อนหมุนเลยมัน
อ้าวนอนกับหมู่กับเพศเพิ่นแล้วมัน
เขาสลายเขาจังบ่หิวนอนบ่คือเพิ่น
เออขอด้านน้ำเดียวได้สิบเอา
เพิ่นอดหลับอดนอนจะคุมตาดำ
เพิ่นระวังโตเพิ่น
ฮะ
ปีนี้แหละเขานอนอยู่ในบ่เขาไปปลุกเฮาปีแล้วนี่เขานอนอยู่นอกนี่เลยไปปลุกจะน้อยลุกมาเห็นอันนั้นอันนี้
ใครทำยาจิบเยียบไปทาง
เพิ่นระวังโตเพิ่น
หึ เป็นน้องเยี่ยมแซ่บบ่
เรื่องให้เรื่องเห็นว่าเขาใช้บ่
ตำหุ่งฝีมือเจ้าของ
เอาแค่เราพูดถึงจู้อยู่
อะไรพี่น้อง ในกล้องมีแต่ผู้หนาดำ
ฮะ
ๆในกล้องมีแต่ผู้หนาดำ
ดำจะได้มากขึ้น
ๆบ่แม่นเปิดออดขาวมันบ่คือตัวจริงนะมันแดดส่องมันเหลื่อม
ดำจะได้มากตัวจริงกระดำคือต่อกันห้าพี่น้อง
อืม
ค่อยหาจะข้าวเลย
คือจังประสดใส่ไผบางคนเนาะ
แต่สู้พวกนี้บ่ได้ดอก
อุตตาดำละว่า
อืม เป็นตาดำ
ความดำนี่ยกให้เพิ่นเป็นหนึ่งพี่น้องเลย
จังแนมไปทางไหน
แน่บางแน่ชุ
เนี่ยเป็นทางล้างเขาเอากระจกมาตั้งชื่อ
จักเดี๋ยวจะเมื่อทางใดเด้
แต่คนหูสั่น
นั่นไปหาความดำนะ
ตอนคุณนะ
คือคือจากนั่ง
ต่อกันจะสิวบ่เนาะ
คือจากนั่งให้เขาลุ่มนี่เนาะข้างกลาง
นั่นแหละยังกลางคืนบ่มาก็เลยลุก
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่าสิจัดการกับร้านสงสัยร้านสิได้จัดการในป่าอยู่
บ้าฮะอีแม่
ปลาหยัง
ขึ้น นอกออกไป
คนงาม
มัน
สองตัน
หมอกอดหมอยอดแบบมาเห็นกินเห็นกับหมอกอด
อ๋อ
เอ้า
ไปหาอีโน่
ยี่พักเลย
บ่
มึงอ่ะ
บ่เหงานะ
มันจะมาขึ้นไปได้เห็น
ยังแรงนะ
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
ไม่ไหวบ่
ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม พอกันคลิปหน้าพี่น้องกับสบายดี
มันพัวปลาแล้วมัน